ปฏิทินสิ้นกันยา คร่าฟ้าเปลี่ยน การเกษียณเวียนมา น่าใจหาย วางปากกา อำลาศิษย์ มิตรหญิงชาย ดั่งเรือจ้างวางพายไกลจากกัน หลายสิบปีที่ตรากตรำทำงานหนัก ส่งศิษย์รักไปยังฝั่งทางที่ฝัน ลาตำแหน่งใช่จะลาจรรยาบรรณ นิจนิรันดร์สายสัมพันธ์มิลืมเลือน ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง และนักเรียน ขอแสดงความยินดีกับคุณครูยุรีพร หิญชีระนันทน์ ที่เกษียณอายุราชการในปีพุทธศักราช 2566 ประวัติคุณครูยุรีพร หิญชีระนันทน์ เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 10 มกราคม พุทธศักราช 2506 บิดาชื่อนายทอง หิญชีระนันทน์ มารดาชื่อนางย้อย หิญชีระนันทน์ ได้สมรสกับนายชนุด คงเพชร มีบุตรสาวหนึ่งคนชื่อนางสาวสิรีคล้ายคลึง ประวัติด้านการศึกษา สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 โรงเรียนบ้านท่ายางประชาสรรค์ อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านท่ายางวิทยา อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบ้านท่ายางวิทยา อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี และสำเร็จการศึกษาประกาศนียบัตรการศึกษาชั้นสูง วิชาเอกภาษาไทย วิชาโทประวัติศาสตร์ และสำเร็จการศึกษาครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกภาษาไทย วิชาโทบรรณารักษ์ วิทยาลัยครูเพชรบุรี ประวัติการทำงาน วันที่ 13 พฤษภาคม พุทธศักราช 2535 ได้รับการบรรจุแต่งตั้ง รับราชการ ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 3 โรงเรียนบ้านโคกโจด ตำบลกุดโบสถ์ อำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมา เป็นระยะเวลา 2 ปี วันที่ 10 พฤษภาคม พุทธศักราช 2537 ย้ายไปดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนไตรรัตน์วิทยาคาร ตำบลหนองสาหร่าย อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา เป็นระยะเวลา 21 ปี 3 เดือน วันที่ 10 สิงหาคม พุทธศักราช 2558 ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านหนองสาหร่าย ตำบลหนองสาหร่าย อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา จนถึงปัจจุบัน เป็นระยะเวลา 8 ปี 1 เดือน และอีก 20 วัน ผลงานและความภาคภูมิใจในอาชีพครู ท่านเป็นครูผู้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานวิชาชีพ ได้ในระดับดีเด่นของสมาคมครูอำเภอปากช่อง รางวัลครูดีมีคุณธรรมระดับดีเยี่ยม ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครราชสีมาเขต 4 เป็นครูผู้ปฏิบัติงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับดีเยี่ยม ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 เป็นผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 และท่านยังได้รับรางวัลครู100,000ครูดี ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และเป็นวิทยากรลูกเสือชาวบ้านของจังหวัดนครราชสีมาอีกด้วย
มือใครที่คอยปั้นดาว เติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาว ทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใคร คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้ โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิถี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสง ก็มีแรงให้ฝัน ปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวง แต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจรวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่ กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวง แต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจรวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่ กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต